แสดงง่ายๆ วันนี้ให้เอาข้าวอ่ะใส่กล่องเล็กๆ อ่ะ แล้วเอาไปให้ที่ป่าหลังห้องนะ เออ เอาไปให้ที่ป่าหลังห้อง เดี๋ยวแสดงเรื่องกล่องข้าวน้อย เออ เอาข้าวใส่กล่องเล็กๆ อ่ะ แล้วเอาไปให้นะ สักพักหนึ่งอ่ะ แล้วเอาไปให้นะ เออ รีบเอาไปเลยนะ โอเค โอเค หวาน แม่คือบ่มาส่งข้าวจักเทื่อวะ มาตั้งแต่ 6 โมงเช้า ป่านนี้จนบ่าย 2 แล้วบ่มาส่งข้าว มึงเถาะ มึงคันเอากล่องข้าวกล่องน้อยมาเด้อมึงเถาะ มื้อนี้ ให้มาไฮ่มานานี่มาตั้งแต่ 6 โมง จนบ่ายจนแลงแล้วก็บ่เอาข้าวมาส่งกัน โอ้ย คือสูนแท้เนาะมื้อนี้ บาดนี้ ถ่าแล้วถ่าอีก แดดก็ฮ้อนฮ้อน ไสวะค้อนใหญ่ๆ แหม ค้อนใหญ่ๆ อยู่ไสวะ มันคือบ่มาจักเทื่อแท้ อันนี้ละ ขวดเหล้านี่ละ เนี่ย มาเนี่ยเพราะ มันก็ถ่าโดนโพด มันบ่มาจักเทื่อเนี่ย โอ้ย ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออ แล้วทำไมมึงไม่เอาข้าวมาส่งสักทีเนี่ย
แสดงเรื่องอะไรอ่ะ
กล่องข้าวน้อย
ไม่ไปหรอก
โอ้ย
มึงให้กูเอากล่องข้าวกล่องเล็กๆ ไปใช่ไหม
บ่
มึงกำลังหิวข้าวใช่ไหม แล้วมึงก็จะฆ่ากู กูไม่ไปหรอก กูรู้ทัน
มันรู้ทันว่าซั่น บ่มาซ้ำ ก็จบมันตัวว่าซั่น โอ้